เขื่อนภูมิพลนะครับ ขณะนี้เนี่ยน้ำปริมาณน้ำที่เขื่อนภูมิพลมีถึง 99% แล้ว จากการประเมินน้ำไหลเข้า จะมีประมาณวันละ 90 ล้านลูกบาศก์เมตร แล้วก็ปล่อยออกเนี่ยขณะนี้ปล่อยออกอยู่ที่ประมาณ 40 ล้าน 45 ล้านลูกบาศก์เมตร คาดว่าถ้า ยังคง มีน้ำเข้าขนาดนี้เนี่ย คาดว่าจากวันนี้ไปไม่เกิน 3 วันเขื่อนภูมิพลก็จะเต็มความจุ เมื่อเต็มความจุเขื่อนภูมิพลก็จะต้องระบายน้ำในปริมาณที่ ควบคุมได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุให้ทางเขื่อนภูมิพลเนี่ย จะต้องประเมินเพื่อที่จะมีการระบายน้ำเพิ่มทีนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นน้ำที่เขื่อนภูมิพลระบายมาเนี่ยทั้งหมดก็จะมาอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วก็จะ ลงไปต่อที่เขื่อนเจ้าพระยา เขื่อนเจ้าพระยาวันนี้เนี่ยปล่อยอยู่ที่ประมาณระบายน้ำอยู่ที่ประมาณ 2,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีถ้าการระบายน้ำที่เขื่อนเจ้าพระยายกตัวสูงขึ้นนั่นหมายความว่าพื้นที่ใต้เขื่อนจะต้องได้รับผลกระทบมากขึ้นไล่ตั้งแต่ที่สิงห์บุรีอ่างทองอยุธยา จนมาถึงกรุงเทพมหานคร แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับเมื่อสักครู่นี้ได้ประเมินสถานการณ์และก็ทราบดีถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นถ้าหากว่าระบายน้ำที่เขื่อนเจ้าพระยา ที่เกินกว่า 2,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ก็เลยได้หาแนวทางกันว่าจะดำเนินการอย่างไร ทางชลประทานเอง ก็ได้บอกว่าจะรับการระบายน้ำเข้าไปด้านตะวันตกและตะวันออกเพิ่มขึ้น เมื่อรับเข้าฝั่งตะวันตกตะวันออกเพิ่มขึ้น ก็จะเอาเข้าสู่ระบบชลประทานแล้วก็อาจจะต้องระบายเข้าไปในทุ่งที่เป็นพื้นที่เกษตรกรรมเพิ่มเติมมากขึ้น อันนี้ก็จึงจำเป็นที่จะต้องแจ้งเรียนกับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่เกษตรกรรมว่าในช่วง 2-3 วันนี้ถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นก็อาจจะต้องระบายน้ำเอาเข้าไปเก็บไว้ในทุ่ง เพิ่มเติมมากกว่าที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้